อึ้งเป็นแถวค่ะท่อแคทท่อซิ่งคุณผู้ชมมูลค่ายิ่งกว่าทองค่ะท่ามกลางความนิยมของคนไทยบางกลุ่มนะคะที่ชอบแต่งกระบะรถซิ่งแบบผิดกฎหมาย คอยพ่นควันดำปีคุณผู้ชมก็สร้างความเดือดร้อนไปทั่วเนาะแต่มันเนี่ยก็มีธุรกิจขึ้นมาคุณผู้ชมเป็นธุรกิจที่รับซื้อท่อแคทค่ะ เกิดขึ้นมากมายราวกับดอกเห็ดนะคะซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายอะไรหรอกถ้าท่อแคทมันเสื่อมสภาพจนไม่สามารถนำมาใช้ได้ หรือว่าอาจจะถูกถอดมาจากรถที่มันยกเลิกการใช้งาน ไม่สามารถนำมาวิ่งบนถนนได้แล้วอีกต่อไปคุณผู้ชม และหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าไอ้ท่อแคทเนี่ยมันคืออะไร ท่อแคทหรือว่า Catalytic Converter นะคะมีชื่อเรียกเป็นภาษาไทยว่าเครื่องฟอกไอเสีย เชิงเร่งปฏิกิริยาคุณผู้ชม เป็นชิ้นส่วนสำคัญในระบบท่อไอเสียค่ะ เพื่อเป็นการกำจัดและก็ลดปริมาณมลพิษจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์นะคะก่อนที่จะถูกปล่อยออกมาสู่อากาศภายนอกที่เราใช้สูดหายใจกันทุกวันนี่แหละคุณผู้ชม ด้านในของท่อแคทนะก็จะประกอบไปด้วยพวกกลุ่มโลหะที่มันมีคุณค่ามากๆคุณผู้ชม มีมูลค่าที่สูงและก็หาได้ยากอย่างพวกทองคำขาว รวมไปถึงแพลเลเดียมนะคะแล้วก็โรเดียมด้วย ซึ่งถือว่าเป็นโลหะที่มีค่า และก็ถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายแบบหลายชนิดเช่นกันค่ะ พูดก็พูดนะคุณผู้ชมวัตถุดิบราคาแพง